ดียามเย็นค่ะ วันนี้จะพามาดูมุมต้นไม้นะคะ ที่บ้านเรามีมุมต้นไม้ ตัวแสบ นี่ก็ตัวแสบ มีผลไม้ด้วยนะคะ อันนี้จากสวนบ้านเราเอง ผักสวนครัวค่ะ เป็นมุมเล็กๆของบ้าน เพิ่งทำนะคะ ยังไม่ค่อยมีอะไรเลย เดี๋ยวแบบมีนู่นมีนี่เยอะๆ แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตดูนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง มันเป็นมุมเล็กๆค่ะ เดี๋ยวคอยติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว